สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขขู่สู่คนโอ้ยผมพี่น้อง สระผมใหม่ ก็สิฟูๆจั่งซี้ตากะสิตูบนอนปึ้ง ก็ไม่นอนก็ตื่นหรอกก็นอนตื่นชั่วโมงหนึ่งอะล่ะเพราะว่าอาบน้ำแต่งตัวก็ ตาก็ยังสิตูบๆอยู่นะพี่น้องมื้อนี้สิมานำเสนอสำหรับเอ่อผู้ใดสนใจอยากลดหุ่นเนาะพี่น้องอยากลดหุ่นอยากมีสุขภาพผิวพรรณที่ดีนะพี่น้องบ่ว่าแต่ผู้หญิงบ่ว่าแต่ผู้ชายบ่ว่าแต่ อายุเท่าใดก็แล้วแต่ กินได้นะพี่น้องผลิตภัณฑ์ ของแบรนด์เลดี้กล่องก็สิบุบแหน่เด้เพราะว่ายัดใส่กระเป๋า <laughs> ยัดใส่กระเป๋าเดินทางมาพี่น้อง แนะนำอ่าผลิตภัณฑ์แบรนด์เลดี้อันนี้เป็นโกโก้อันนี้เป็นโปรตีนนะพี่น้องผู้ใดอยากลดหุ่นลดหุ่นได้จริงค่ะหลายๆคนก็ถามมาว่าลดหุ่นได้จริงบ่ว่าแม่นว่าเป็นการอ่าโฆษณาชวนเชื่อบ่ คือว่าข้อยนี่ ลองทุก ทุกบ่ทุกแบรนด์ดอกลองลองสินค้าลองสินค้าแล้วจั่งได้มาขายจั่งได้มาเปิดบิลขายนะพี่น้องก็ว่าสินค้าเออมันดีจริงนะมันมันเป็นเหมือนที่คำพูดจริงไหมนะพี่น้องข้อยก็เลยลองเบิ่ง ผลปรากฏว่าซื้อมาลองแล้วพี่น้องอันนี้ก็ศึกษาหลายเดือนเติบอยู่ซื้อมาลองแล้วปรากฏว่าดีจริงค่ะพี่น้องน้ำหนักลงน้ำหนักลงอย่างต่อเนื่องนะ แล้วก็บ่แม่นว่าสิกินอันนี้แล้วกินข้าวแบบ กินข้าวเยอะเหมือนเดิมไม่หิวก็กินปากปากอยากก็กินก็บ่แม่นเด้อพี่น้องคือว่าเราต้องควบคุมอาหารควบคุมอาหารก็บ่ได้ ยุ่งยากบ่ได้ลำบากขนาดนั้นเพราะว่าเรากินตัวนี้เรากินอิ่มแทนข้าวเราควบคุมอาหารเป็นเป็นการที่ควบคุมที่สบายมากพี่น้องเพราะว่า กินแล้วมันอิ่มแทนข้าวอันนี้เป็นโกโก้นะพี่น้องน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือกันอันนี้เป็นโปรตีนรสรสสตรอเบอรี่หรือว่าผู้ใดสนใจอยากได้โปรตีนรสอ่ารสมอลก็มีเด้อพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เขาบ่ได้มาให้เบิ่งว่ามันมันหมดพี่น้องมันหมดแล้วข้อยก็ บ่ได้เก็บกล่องมันไว้ให้เบิ่งก็เป็นแบบเดียวกันแต่ว่าสีสิเป็นรสมอลอันราคาก็สิคู่หนึ่งอยู่สิอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทแถมแก้วกระบอกนะพี่น้องแถมแก้วกระบอกก็เลยเป็นโปรตีนสารสกัดจากพืช นะพี่น้องสารสกัดจากพืชยี่สิบเจ็ดชนิดเป็นโปรตีนให้ร่างกายเฮาทานเข้าไปแล้วกินเข้าไปแล้วนี่พี่น้องเฮ็ดให้เฮาบ่หิวข้าวเป็นหยังเฮาคือลดหุ่นได้ เป็นสารสกัดจากอ่า ต่างประเทศนะพี่น้องไปไปผลิตอยู่ประเทศไทย ตัวนี้เป็นโปรตีนของอ่าเจ้าของแบรนด์เพิ่นเฮ็ดขึ้นมา เฮ็ดให้กินแล้ว คุมอาหารได้นานได้นานมากพี่น้องที่ว่าที่ข้อยลองแบรนด์อื่นเป็นกาแฟเป็นอะไรคือแบบว่ากินแล้วไม่เห็นไม่หิวข้าวไม่หิวข้าวจริงแต่ว่ามัน ไม่หิวข้าวแต่ช่วงเฮากินแต่ว่าหลังจากหลังจากกินแล้วก็หิวคือเก่าอันนี้คือว่า อิ่มอยู่ท้องจนเอื้อมเอิกๆพู้นล่ะเออเอื้อมเอิกๆเลยกินรสรสหม้อคือกันคือกันนะพี่น้อง เป็นโปรตีนที่ร่างกายเฮาผู้ใดที่ว่าเป็นโรคเป็นภัยพร้อมอันนี้มันไม่ใช่ยารักษาโรคเด้พี่น้อง มันไม่ใช่ยารักษาโรคแต่มันเปรียบเสมือน เปรียบเทียบไปเลยว่าซั่นเถาะเพราะข้อยกินแล้วข้อยรู้สึกว่าข้อยมีแบบ ภูมิภูมิต้านทานร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะพี่น้อง เมื่อก่อนนี่ข้อยจะเป็นโรคปวดกระดูก ปวดกระดูกก้นกกข้อยก็บ่รู้สาเหตุว่าก็เป็นอิหยังเป็นหลายปีมากๆเป็นตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้ว เป็น เกือบสิบปีที่แล้วพู้นล่ะเป็นเป็นแบบ บ่รู้ว่าเป็นอิหยังบ่ได้ปวดมากเดะปวดแบบว่าหงุดหงิดน่ะพี่น้องบ่ปวดทางซ้ายก็ปวดทางขวานี่ก้นกกก้นดากเนี่ย ปวด โอ้ย ขออภัยเด้อพี่น้อง หม้องวางกล้องข้อย ปวดก้นก้นมาต่อปวดก้นกกของดากน่ะพี่น้องแล้วก็ปวดทางซ้ายแหน่แล้วก็ปวดทางขวาในเดือนหนึ่งจะปวดประมาณอยู่ สองสามเทื่อปวดแบบ สองสามเทื่อนี่ประมาณสองมื้อจั่งเซานะพี่น้องมันก็หายไปอีกแม่นสิโดยบ่รู้สาเหตุว่าเป็นโรคอิหยังกระดูก เงือดหลายมันสิแล้วบ่บัดนี้ขออภัยเด้อพี่น้อง มันมึนมันมึนแล้วเอามือจับเอาก็ได้ อืม ปวดแบบ บ่รู้สาเหตุบัดทีนี้ก็ สงสัยเป็นกระดูกเสื่อมกระดูกผุก็บ่รู้คือกันบัดทีนี้ ก็เป็นมาเรื่อยๆจนได้มากินผลิตภัณฑ์นั่นแหละพี่น้องตอนข้อยเมือเมืองไทยเมื่อกี้อะข้อยกินแบบกินทุกมื้อเลยเดะอยากลดน้ำหนักพร้อมหั้นล่ะเพราะว่า ข้อยจะเริ่มขายเนาะจะเริ่มแบบเป็นตัวแทนขายก็เลยอยากลองเบิ่งกินทุกมื้อเลยบัดทีนี้ปรากฏว่า อาการปวดหายไปอีหลีพี่น้องอาการปวดข้อยหายไปเลยบ่ปวดปวดกระดูกอีกต่อไปจนเท่าทุกมื้อนี้ ถือว่า มันมียารักษาโรคแต่ว่ามันเป็นโปรตีนมันไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อไปเสริมสร้างโปรตีนไปเสริมสร้างแบบว่าสารอาหารให้เรา มีอาหารแบบครบร่างกายในเฮาอะนะพี่น้องโอ้ข้อยต้องเอามือจับไปข้างหนึ่งอะเนี่ย แบบว่าให้ให้ร่างกายเฮาน่ะมีโปรตีนครบ ครบชนิด แล้วก็มันมันก็เลยแบบว่าเป็นเป็นเหมือนกับไปภูมิคุ้มกัน ต้านทานโรคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าเราได้ลดหุ่นน้ำหนักลดอีหลีพี่น้องเพราะว่ามันบ่หิวข้าว น้ำหนักลดลด ประมาณ สามสี่ กิโลพู้นล่ะตอนกลับบ้านเพราะว่ามันก็ใช้เวลาบ่โดนเนาะประมาณสองเดือนสองเดือนสามเดือนน้ำหนักลดสี่กิโลว่าข้อยก็บ่ได้ตั้งใจลดแบบ คือกินแบบกินเยอะเหมือน บ่แม่นกินเยอะเหมือนเดิมหรอกกินเยอะอยู่แต่แต่คือลดลงนิดนึง มันลดลงสี่โลก็โอ๊ยพี่น้อง จ่อยแรงตอนกลับบ้านผู้ใดได้เห็นข้อยในคลิปวิดีโอก็จะรู้ว่าข้อยโพดลงหั้นล่ะข้อยกินตัวนี้ล่ะ บัดทีนี้กลับมานี่กลับมานี่บัดทีนี้กลับมาเฮ็ดงานอยู่อเมริกาเนาะกลับมาว้ายกินข้าวหลายคักพี่น้องกินข้าวหลายหลายหลายน้ำหนักขึ้นอีกเป็นสี่กิโลกินข้าวหลายโพดนะพี่น้องกินข้าวแบบว่าอิ่มก็ยัดข้าวอิ่มก็ยัดข้าวแต่ว่าบ่ได้กินโปรตีนนะพี่น้องช่วงนั้นคือว่าบ่ได้กินกินแต่ข้าวกินข้าวอย่างเดียวมีหมู่กินพร้อม น้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกสี่กิโลบัดทีนี้โอ้ยเดี๋ยวๆเดี๋ยวเด้อ ได้บ่นี่ว่ามันเลื่อนลงเนาะ น้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกสี่โลสี่กิโลก็บ่ไหวแล้วบัดทีนี้ว่าเราจะปล่อยน้ำหนักเจ้าของขึ้นแบบนี้บ่ได้แล้วว่าซั่นเถาะ ข้อยก็เลยไอ้ ข้อยก็เลยมากินใหม่บัดทีนี้มากินใหม่ ตอนนี้ลงแล้วสองกิโลเห็นบ่จ่อยลงกว่าเก่านะพี่น้องหน้าก็น้อยลงกว่าเก่าจนพ่อใหญ่ใหม่ถามภายในสองอาทิตย์เด้พี่น้องลดโลสองกิโลบ่แม่นว่าเดือนสองเดือนเด้สองอาทิตย์ว่ากินกินตัวนี้ อันจนพ่อใหญ่ใหม่ถามว่าเธอเพชรอิหยังมาเธอคืออาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วเธอยังอ้วนอยู่พ่อมาที่นี่เธอคือผอมลงเธอไปเฮ็ดหยังมาว่าซั่นพี่น้องก็เลยบ่บอกเพิ่นว่าข้อยลักมาก็แล้วก็ใส่กระเป๋าข้อยมาตัวนี้พี่น้อง นั่นล่ะคือว่ามันกินแล้วมันอิ่มแทนข้าว สูตรของข่อยคือว่ากินแล้วไม่ไม่ทานอาหารเย็นนะพี่น้องกินตัวนี้แล้วอาหารเย็นสิบ่กินข้าวแล้วผู้ใดแบบว่า ตอนเที่ยงก็กินได้ตอนเที่ยงก็กินกินข้าวเที่ยงน้อยๆลงว่าซั่นเถาะมันสิเฮ็ดให้เราน้ำหนักเราลงไวมาก อีหลีจ้ะ ยังขายอยู่เด้อ ที่ข่อยหายไปข่อยได้บ่ได้มาขายตัวนี้คือว่าข่อยยัง ชีวิตมันยังแบบในช่วงการเปลี่ยนแปลงเนาะช่วงย้ายมาอเมริกาแบบ ที่อยู่ก็บ่มีน่ะพี่น้องมันก็เครียดเครียดแหน่จักหน่อยตอนมาใหม่ๆน่ะต้องหาหม้องอยู่ต้องหาแบบมันบ่ได้ลงโตก็เลยบ่ได้มาไลฟ์ขายยังบ่ได้ขายของแบบเป็นทางการการจั่งซี้นะ บัดทีนี้ช่วงนี้ว่างก็เลยขายเลิกกลับมาขายนะพี่น้องผู้ใดสนใจก็สั่งได้นะพี่น้อง อ่าแปดร้อยเก้าสิบบาทแถมแก้วกระบอกแถมแก้วกระบอกอ่าอันนึงหรือว่าจะเป็นเซตใหญ่อันนี้สามกล่องอันนี้สองกล่อง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสองบาทคุ้มเลยพี่น้องคุ้มสำหรับผู้ใดที่อยากมี จงโจะเว้าเอา เพราะว่ากล่องมันต่ำผู้ใดอยากมีสุขภาพร่างกายผิวพรรณผ่องใสผิวพรรณหุ่นดีหุ่นเซ็กซี่หุ่นเฟิร์ม นะพี่น้อง ลองลองเบิ่งค่ะลองแบรนด์นี้ล่ะบ่ผิดหวังผลการตอบรับผู้ใดที่รู้จักแม่ตักกรกนกสุวรรณบุตรก็สิรู้ดีว่าสินค้าตัวนี้มันมันดีขนาดใดกินแล้วบ่ขี้แตกเหี่ยวเหี่ยจะมันเป็นไอ้ โปรตีนลดหุ่นนะพี่น้องก็ถ่ายปกติถ่ายเป็นปกตินะคะกินผสมกันนะพี่น้องโอ้ก็บ่ได้เอาซองมาให้เบิ่ง เป็นหยังคือขายคู่กันคือว่ากินผสมกันค่ะโปรตีนสองซองแล้วก็ เขาบอกผิด โกโก้สองซองโปรตีนหนึ่งซองชงใส่น้ำเย็นหรือว่าน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนหรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้ส่งผสมกัน เขย่ากินได้เลยพี่น้องผู้ใดเดินทางหิวข้าวหิวน้ำนี่พกไปกินนำทางก็ได้อิ่มจ้ะบ่ต้องไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินน้ำจอดกินน้ำถอกน้ำทางแล้วก็บ่ขี้แตกเหี่ยวเหี่ยนำทางจ้ะพี่น้องเนี่ยพกไปไสมาไสสะดวกสบายชงน้ำเย็นก็ได้มันเป็นโปรตีนโกโก้เกรดพรีเมียมนะคะชงกินในน้ำเย็นได้แบบโอ้กินแบบสบายๆแล้วมันเถาะพกพาสะดวกสบายพร้อมแค่นั้นพี่น้องผู้ใดสนใจนะคะผู้ใดสนใจก็ทักทายมาได้พี่น้อง ทักมาได้แปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นซื้อเลขยังซื้อเมื่อหลายกว่านี้เด้อค่ะว่า ซื้อถืกก็ดีไปซื้อบ่ถืกก็ติล่ะบัดทีนี้กินให้เจ้าของมีสุขภาพดี ผิวพรรณดี ร่างกายแข็งแรงมีหุ่นที่ดีผัวรักผัวหลงเมียรักเมียหลงเมียหลงผู้ชายก็กินได้เด้อพี่น้องอายุหกสิบเจ็ดสิบก็กินได้กินได้หมดแต่ว่าเด็กน้อยต่ำกว่าสิบแปดปีก็ บ่แนะนำให้กินนะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้กินได้สำหรับเด็กน้อยนะคะพี่น้อง ทักแชทสอบถามมาได้ก็สิเว้าไปเว่ยๆแม่ส่งไปทำงานแล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย